บค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะไปลุย คิดว่าทัน
開始です。上等じゃない。
อาจจะโดนอันติชิกิสัก
きっちりと片をつけてあげるわ。
ทีนึงอ่ะ เราคงไม่ตายหมดหรอก นี่อ่ะโดนมาแล้วทีนึง ทีนี้ซาคุเราจะกบไม่ได้แล้ววะ อ๋อโดนไปคนละ 20,000 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ เดี๋ยววันนี้มาลง Arena กันต่อนะครับ ก็ตอนนี้เป็น Arena ซีซั่น7นะครับ น่าจะวันที่ 4 แล้วหรือเปล่า ไม่ได้นับวันเลย ซีซั่นนี้นี่แบบโหเจอแต่คน 5 ดาวเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> โอ้แสดงว่าเซิร์ฟ Global นี่เติมกันหนักมากนะครับ ไม่นับไอ้ตัวแรกนี่นะ ประหลาด นี่ไอ้คนเนี้ยแกนเมาส์ที่ซีซั่นที่แล้วผมบอกว่าเขาได้ที่ 7 ป่ะ แล้ว 7 หรือ 8นี่ไงที่ผมบอกว่าทำไมเขาไม่ขึ้นที่ 1 นะ จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีไอ้ตัวประหลาดนี่นะ เขาต้องที่ 1 แล้วคนเนี้ยนะ เพราะว่าทีมน่ากลัวมากนะครับ นี่ขนาดยังไม่มีเซต้านะ แต่ว่าคนอื่นนี่ก็แบบ 5 ดาวมากันเต็มไปหมดเลยนะ นี่เซต้า 5 ดาวอีก เมื่อวานผมเจอ 2 ทีมนี้ไป RB79 กับคริชิมาเนี่ย <laughs> โอ้ย ยังโหดนี่เอสกันดั้ม5 ดาวทั้งคู่ สุดๆฮะ ไม่ไหว ซีซั่นนี้เจอแต่รุนแรงนี่ดูโห ขนาดเราลงมา rank 7 rank 18 นะ เจอ rank 74 นะครับ นั่นน่ะ พลังต้อง2 ล้านมีเซต้าด้วยนะ ยังดุเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสู้ยังไงดี คิดแผนแป๊บ <laughs> จะเอายังไงดีวะ ตัวน้ำเงิน โอเคลงไปได้ น้ำเงินแดง ม่วง ม่วง2ตัว ม่วง2ตัว แดงตัวหนึ่ง ม่วง2 แดง1 เหลือง1 น้ำเงิน1 ม่วง2 เหลือง นั่นแหละ ไป ลุยกันดีกว่านับไม่ถูกแล้ว เห็นดาวเยอะแล้วปวดหัว เอ๊ะ เราจะเอาตัวนี้ลงไปดีไหม สำหรับ ริกัสซี่นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าของเขาเนี่ย มันมีแค่แดงตัวเดียวเองไง ไม่เอาริกัสซี่ลงดีกว่า ผมเอาริกัสซี่ออกนะครับ เอาเป็น นี่ดีกว่าซาคุบิ๊กกันนะ จะได้มายิงเซต้านิดนึง ซึ่งก็ไม่รู้จะยิงมันตายหรือเปล่าสองบ้างเลย สองบ้างสองดาว ได้แต่หวังว่าเขาจะยังไม่อัปเกรดมาเยอะ โอเค ทีมนี้แหละ ลุย จัดแผนมันยังไงมันโหยเซต้าแล้วมีคนขับคามิวด้วยอะ
戦闘準備をお願いいたします。
โอเค เซต้าคนขับคามิวเราเอา Full Armor ไปรับ damage นะครับ แล้วก็ใช้ ซาคุนี่ยิงไป แล้วถ้าเซต้ามันหลุดมา เราจะทำยังไงดี เอาตัวนี้ไปบล็อกอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตัวน้ำเงินนี่ตีข้าม ตัวเขียวตีข้าม สีแดง โอเค เราจะแบ่งลายทีมแบบนี้ละกัน <laughs> อาจจะดูแปลกๆนิดนึง นะ คือผมจะให้ Full Armor รับ damage เซต้าเนี่ย สั้นๆประมาณนั้นเลย เพราะว่าดูแล้ว แล้วก็หวังว่ากันดั้มเราจะเจาะไปถึง S เขาเร็วหน่อย ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
作戦開始です。
ก็วัดกันดูฮะ ไป ซาคุไปดูซาคุทำไมวะ
もらった。
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเร็วจัง ยังไม่ได้กดเร่งนี่นะ Full Armor เราแตกไปแล้วนะครับ
作戦終了です。
อ้าว อ๋อผมลืมเปิด ulti ใช่ไหมมันเลยไม่ขึ้นแบบฟึดๆมาให้
出直してきた方がいいんじゃない？
<laughs> รีบไปหน่อย โอเคเลยไม่ได้ดูแบบ ulti เลยว่าเซต้าส่งบ้างนี่แบบ ulti มากี่ครั้งนะแต่เดี๋ยวดู damage เอาก็ได้ เอสกันดั้มเราก็ยังคงฝากความหวังไว้ได้นะครับ damage เอสกันเซต้าเขาไม่ได้มี damage อะไรนะ ส่งบ้างนะครับน่าจะโดนซาคุเรายิงก่อนปะ ไปดูล็อกเอาละกัน เซต้าเขาตีมาติด Full Armor เรานะครับ Full Armor เราสวน นี่ไงโดน Big Gun Thunderbolt นะครับยิงตาย แต่เราต้องไปดู damage ที่ Big Gun ว่ามันยิงเท่าไหร่ 30,000 นะครับโอ้โห2ทีด้วยแหละ นะก็เลยตายเร็วเลย ถ้าซ้อนแบบนี้ก็เก็บได้อยู่นะเซต้านะครับ ฮะ <laughs> เดี๋ยว ดูทีมต่อไปถึงก็ร้องฮะไอ้บ้านี่อีกแล้วเหรอ แมตช์นี้ก็ยอมแพ้ไปเลยฮะไม่ต้องคิดมาก <laughs> คือเจอตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วก็ว่ามันโหดแล้วไอ้คนเนี้ยจริงๆเขาควรจะต้องขึ้นที่หนึ่งนะแต่ว่า โดนตุกติกไปนิดนึง <laughs> โอเคแมตช์นี้ไม่ต้องคิดมากฮะ คือแบบเห็นแววเลยอะยังไงเราก็เจาะโล่ทองเขาไม่ได้นะครับ
戦闘準備をお願いいたします。
อือหือ งานช้างเลยล่ะ อ่ะโอเค ยังไงชิกิมันก็วิ่งมาตีอ่ะ โหแล้วดักด้วยการเอาไอ้นี่หลบมาข้างหน้าเลยนะเอสกันดั้มนะครับ จึงทำให้เราตีไม่ได้ คือเสร็จแล้วล่ะคือต่อให้เราตีได้ก็ตีได้ตัวเดียวอ่ะ อ่ะสู้ไปอันนี้เราขออนุญาตกดเร่งเลยแล้วกัน
作戦開始です。
คือแบบไม่มีหวังอ่ะบอกตรงๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ ผมเอาไอ้ลิกดอม5ดาวนี่ไม่ลงอยู่แล้ว
ちょこまかとしつこい。
ถ้าตามจริงนะผมเอามันไม่ลงจริงอ่ะ คือมันเด้งเลือดได้ทีละหลายหมื่นนะครับ damage เราไม่พอ มาแล้วชิกิ ulti โอ้เดี๋ยวนี้เขาเอาชิกิไปหลบเพราะว่าไอ้นี่นะเซต้า5ดาวมันโผล่มาเยอะนะครับ เอ๊ะแต่ว่า ulti เราก็เปิดอยู่นี่นะทำไมแมตช์ที่แล้วมันถึงไม่ขึ้นว่ะ ฆ่าเขาไม่ได้สักตัวนึง <laughs> ตายเรียบเลยนะฮะ ไม่เหลือนะครับเนี่ย damage มันไปลงลิกดอมหมดไง โอ้แล้วเดี๋ยวก่อนนะเอสกันดั้มโดนไป 50,000 ยังไม่แตกเหรอหรือเขาใส่เลือดอ๋อเขาเอามาแบบมารับแทนชิกิเนอะ แล้วก็โอ้โหถือว่าประยุกต์มากเลยเอสกันดั้มมารับ damage แทนชิกินะครับแล้วให้ชิกิ ulti อยู่ข้างหลัง โอ้รายกาด รู้จักการเล่นสีซะด้วย เจอทีมโหดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวทำไมเราเจอแต่โหดๆ แย่เลยแบบนี้ เดี๋ยวนะซาคุอย่างนั้นเหรอ มี5ดาวแต่ทีมนี้ น่าจะเป็นทีมที่แบบไม่ได้เติมอะไรมากนะน่าจะเป็นแบบสายฟาร์ม แบบใกล้ๆกับสายของเรานะ แต่เราจะสู้ยังไง แมตช์นี้เราเอาสี ม่วงไปก็โดนอีกฮะ ผมควรจะจัดยังไงดี คืออยากเอา ตัวนี้ก็อยากเอาลงแล้วก็อีกตัวก็อยากเอาลง หรือเราจะเอายูนิคอร์นออก เพราะว่าฝั่งนู้นเขาไม่มี damage เอ้ยไม่มีตัวม่วงที่แบบเป็น damage หลัก โอเคเราเอายูนิคอร์นออกแล้วกันนะครับ จะดีเลย <laughs> จะดีเลย เอายูนิคอร์นออกนี่แบบต้องคิดก่อนนะ จะดีเลย แต่ว่าฝั่งนู้นมันมีไอ้นี่ด้วยไง ซาคุนะครับ มันจะเป็นการไปเร่ง ulti ซาคุหรือเปล่าวะ ซาคุมันจะวิ่งมา ไม่ได้อะผมว่า ถ้าเอาออกเนี่ยโดนแน่เลย โดน ulti ซาคุแน่เลย อะแต่ว่าเอาแค่นี้ดีกว่า ทีมนี้แหละ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าพลังเราน้อยกว่าเขาด้วย
戦闘準備をお願いいたします。
โอเค เราจะหาทาง จัดการเดลต้าพัดก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เอามาชนด้านนี้ กันดั้มเรา น่าจะต้องออกไปเลนนู้นเลยแต่ว่า มันก็ไม่ได้อยู่ดีเอ้ยเอานี่ดีกว่า นี่แบบนี้ อ่ะโหยนี่ไปยิงใส่ตรงนู้นน่าจะไม่ work แบบนี้แล้วกัน ไปแอบสักไกลได้ไหมเนี่ย ตัวนี้เราข้ามเราใช้ตัวนี้รับ damage ซาคุเขานะครับ เดี๋ยวลองดูว่า จะได้หรือเปล่า ulti เมื่อกี้เราเปิดแล้วนี่หว่าก็เปิดแล้วนะ ไปลด speed นิดนึง
作戦開始です。上等じゃない。
ดูซิว่าจะเป็นยังไง
きっちりと片をつけてあげるわ。
โอ้โห full armor เราจะแตกแล้วอะ
直撃。
เรียบร้อยเอสกันดั้มเราก็ไปนะ
これ以上やらせるか。
อามูโร่ โอ้โหยิงไม่เข้าอ่ะ
EX 発動確認。
ฟาคุกระโดดถีบหนึ่งที ไปเลยพี่ชา สีแดงแรง3 เท่า ไปแน่โดดถีบปั๊มเข้าไป เหลือตัวเดียวแล้วเรียบร้อยนะครับ
見事な勝利です。
ชนะมาได้แบบฉิวเฉียด
僕だって
เมื่อกี้ถ้าเอาลิกาซี่มาผมกลัวว่าจะเป็นการไปกระตุ้น
自信があってやってるわけじゃないんだ。
ไอชาแดงนั่นน่ะซาคุทูนะ เราจะโดนมาโดดถีบก่อน <laughs> ก่อนที่เราจะได้โดดถีบมัน ไม่ได้เดี๋ยวติดสตาร์แล้ววุ่น แบบนี้อามูโร่ damage นะครับซาคุ1กับซาคุ2เอสกันดั้มเหมือนลงมาเป็นเหยื่อคือคิดอยู่แล้วว่าต้องโดนNTD 5 ดาวกระทืบนะ แบบส่งมาตาย full armor นี่ยิ่งหนักเลย ส่งมาโดนแท้ๆเราลืมซ็อกเราไปได้ไงเนี่ย จริงๆเอาซ็อกมาเล่นก็ได้นะเนี่ย ลืมนึกไป โอ้โหเจอทีมที่มีชิกินะครับ มีชิกิซะด้วย ชิกิ5 ดาว เราจะเล่นยังไงดีแบบนี้ ตัวเดียวเลยน่ะโดดๆคือถ้าเราเก็บเขาทันน่ะ มันก็น่าจะได้แต่ว่าเราจะเก็บเขาทันหรือเปล่า แบบนี้ตัว สีน้ำเงินลงมานี่คือ โดนเน้นๆแน่นอนแล้วเราไม่มี damage ด้วย แต่เอสกันดั้มยังไงก็ต้องลงนะ เฮ้ยแต่ชิกิเขายังไม่วิ่งวิ่งเลยอะนะ น่าจะยังไม่อะไรมากป่ะ ของเขาสีเขียวเดี๋ยวนะ เอาแบบนี้ก็ได้ ผมขี้เกียจเปลี่ยนเอาซ็อกลงมา จริงๆน่าเอาซ็อกมารับชิกินิดนึง เพราะซ็อกมาตีช้า
戦闘準備をお願いいたします。
โอ้ยโชคดี เหมือนเขาจะเอาชิกิไว้ข้างหลังนะครับ ก็ปล่อยให้เขาแอบข้างหลังไป เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บตัวอื่นไปก่อน ก่อนที่มันจะโผล่มาอันติ เราจะให้ตัวนี้เก็บซาคุ2เขาซาคุ1เราเก็บซาคุ2เขา แล้วก็ช่วยกันลุมกับซาคุ1เราแล้วก็เดี๋ยวซาคุมันจะเคลียร์ตรงนี้ไปเลย3ตัวเขียวแค่นี้ไม่มีดาวสู้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาคือที่เขาจะตีมาที่ตรงนี้ก็มาเร่งเกตให้เรา แต่ถ้าเกตเขาถึงเนี่ยเราก็จบเหมือนกัน นะ ระหว่างนั้นเราน่าจะเก็บเขาทันแล้วนะ เพราะว่าที่เหลือเขาเป็นตัวดาบค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะไปลุย คิดว่าทันคิดว่าทัน
開始です。上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
อาจจะโดนอันติชิกิสัก ทีนึงอ่ะ เราคงไม่ตายหมดหรอก นี่อ่ะโดนมาแล้วทีนึง ทีนี้ซาคุเราจะกบไม่ได้แล้ววะ อ๋อโดนไปคนละ 20,000
EX スキルの発動を確認。
เอสแตกไปนะ อ่ะกันดั้ม ใช่ชิกิไหมเล็ง target เขียววะไอ้ target น้ำเงินปะ เปรี้ย นั่นแหละที่เราต้องการยังไม่ตายว่ะอีกทีนึงซ้ำมันซ้ำมัน น่าจะแตกแล้ว บีมทอนฟ้าของ NTD น่าจะตีตัวม่วงแล้วปะ นั่นไงติดโล่ม่วงแล้ว
任せて。
ไอ้ยามี buff speed และ heal ด้วย CP 01 F1
EX スキルの発動。
นี่บีมแมกนัม เปรี้ย ยังไม่ตายฮะโอเอซะด้วย จัดบราดไป full armor
EX スキルの発動を確認。
จริงๆ full armor เนี่ย มันใช้ missile เยอะมันก็น่าจะเป็นแถว3ได้นะ <laughs> แต่อย่างว่ามันถือโล่เยอะเหมือนกัน ติดโล่ทั้ง4อันเนี่ย อ่ะอามูโร่นะครับ ทำ damage มา 80,000 ยูนิคอร์นซาคุ เอ๊ะกันดั้มเรา damage ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ทีมต่อไปนะครับ โอเคมีเขียว4ดาว มีเขียว2ดาว เขียวเนี่ยเขาต้องตีน้ำเงินเราแน่นอน นะ จริงๆเราส่งเอสกันดั้มมานี่ก็ คาดหวังว่าจะเก็บ ตัวแถวหน้าเขาได้ตัวหนึ่งก่อนจะตายนะ เพราะว่ากันดั้มเนี่ยมันยังไม่บุกเข้ามาหรอก ก็มีเอสกันดั้มเขาที่เราต้องเก็บนะครับ กับกันดั้มธรรมดาใช่ไหม หรือว่าเราจะเอาเอสกันดั้มเราออกดี ก็น่าสนใจ แล้วเพิ่ม สีแดงเข้าไปแทน สีแดง คือแฮมมา สีแดงนั่นหนาคือแฮมมา และมาชูเมอร์ เช็คอีกทีนะ <laughs> มีน้ำเงิน กันดั้มเราน่าจะเก็บได้2ตัวนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเขียวเขาเยอะ ถ้าเราไม่เอาน้ำเงินมามันก็ต้องยิงมาโดน โล่เราแน่นอนโอเคอ่ะจัดไปนะครับ ยูนิคอร์นเราก็น่าจะกลายเป็นโล่จำเป็นไปอีกหนึ่งตัวบอกเลย
戦闘準備をお願いいたします。
เอ๊ะ ทำไมเขาเอาตัวโล่ไว้ข้างหลังอย่างนั้นล่ะ แล้วเราจะเล่นยังไง เราเลยงงเลย เดี๋ยวนะ ถ้างั้น เราชนเลยละกันเพราะว่ากันดั้มเขา4ดาวเราต้องการเก็บเขาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้มาลองซ้อน damage ข้างหลังแอบอีกแค่ นี่เอาสีเขียวดีกว่า ก็ช่วยกันยิงเก็บแบบนี้ ยูนิคอร์นนี่มารอรับ damage อีกคนนึง เอา อะไรอัปเดต กลัวน้ำเงินเขาจะยิงแฮมม่าเราจังเลยวะ แอบหน่อยดีแอบหลังสุด โอเค จัดไปครับ
作戦開始です。
สาคุ ฟาดเข้าไปซาคุเก็บกันดั้มให้ได้ อ้าวซาคุหนึ่งยิงไปก่อนแล้ว นี่อ้าวเขายิงกันหมดแล้ว โอ้โดนลาดเหรอซาคุเรา เจ็บปวด <laughs> และอีท่าไหน full armor มันถึง ulti ก่อนวะเนี่ย หรือว่าจะโดนยิงเยอะ
EX スキルの発動を確認。
เหลือแค่
これ以上やらせるか。
ตัวเดียวละลิกดอมกาโต้นะครับ เปรี้ยงเราให้
このままじゃ
แหกไป
こいつ、うかつに前に出るから。
เรียบร้อยคือถ้าไม่5ดาวเนี่ย มันก็ยังพอต่อกรสู้กันได้นะ แต่ถ้า5ดาวมายกแผงเนี่ยก็คงต้องยอมนะ
今は戦争なんだ。
เอาจริงๆถ้าตอนนี้ใครมี5ดาวชิกิกับเซต้ามาเนี่ยก็สู้ไม่ไหวแล้ว <laughs> หรือเป็นชิกิกับตัวโล่อย่าง ลิกดอมนะครับก็ไม่ไหวเหมือนกันนั่นก็เด้งเลือดตัวหนึ่งอีกตัวก็ยิงหมู่ อ่ะแมตช์นี้กันดั้มนะกับซาคุ1นะครับ แฮมม่ายูนิคอร์น แล้วก็ซาคุ2ซาคุ2แล้วนี่ถ้าไม่ ulti นี่ก็ไม่โดน damage เลยนะ <laughs> ถือว่าเป็นตัวฟรีที่แบบใช้งานได้ เจอทีมต่อไปนะครับ โอเค ไม่มีชิกกี้5ดาวก็โอเคอ่ะ <laughs> เฮ้ยมีเซต้าเว้ย เซต้าตัวหนึ่ง มีตัวม่วง2ตัวด้วย แล้วเราต้องใช้ เอ้ยเขามีตัวเขียวตัวเดียวนะครับ แล้วก็น้ำเงิน2โอเค ก็เดี๋ยวเราเอา มาชูเมอร์กับแฮมม่าไปพักเหมือนเดิม แล้วก็เอาเอสกลับมา PS ปัดอัคคี กับน้องโลลูก้า โอเคเดี๋ยวขอเช็คสีเขาอีกทีหนึ่ง โอเคเขาไม่มีสีแดงนะครับ งั้นเราใช้น้ำเงินตัวเดียวพอ ส่วนมากหลังๆไม่ค่อยเห็นใครเล่นแดงเท่าไหร่ ตายไปหมดแล้วสีแดง <laughs> มันไม่มีตู้แดงออกมาเลยอะนะตู้หน้าเนี่ยน่าจะเป็นสีแดงว่า limited คือตู้ธรรมดาก็ควรจะเป็นแดงด้วยป่ะตอนนี้ไม่มีตู้แดงออกมาเลย โอเค อ่ะทีมนี้แหละ เอ๊ะน้ำมันพิษมอนทาน
戦闘準備をお願いいたします。
ตู้น้ำเงินนี่หว่า โอเค เหมือนเดิมฮะเอาตัวนี้รับเซต้าแล้วก็ตัวนี้คอยยิงซ้อน combo พิชิตเซต้าตัวเดียวเนี่ยเห็นไหม <laughs> ต้องใช้2ตัวสู้เลยนะ มันเป็นตัวที่แบบโกงนะ <laughs> คือตัวเดียวเอามันไม่อยู่นะครับต้อง2ตัวแบบเนี้ย นะอย่างว่าเป็นตัว เติมตังค์ที่แบบโหดๆอยู่แล้ว ต่อไปก็เอาตัวนี้เก็บ โอ้เก็บไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรตัดหลังเลย ตัดหลังไปชิกิ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเซต้าเยอะ <laughs> อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเซต้าเยอะนี่เอาเอสกันดั้มขึ้นมาช่วยยิงเซต้าดีไหมเนี่ย เออน่าจะดีนะ damage 2ทาง โอเค อ่ะจัดไป ก็ดูแค่ว่าเราจะเก็บเซต้าทันหรือเปล่าใช่ไหม
ローレンス総長、
ไปดูเอสเราดีกว่า
狙っているぞ。
ยิงเซต้าเข้าไปเรียบร้อยแตกไปแล้วฮะ เอสเราก็สละชีพแน่นอน
やれるぞ。
ต่อไปก็ไปดูพี่ซาคุพี่ชาของเรา
欲しかったのはこういう力なんだ。
อ้าวเจอบาราดก่อน Full Armor Thunderbolt ยิงเข้าไปโอ้โหโดน GB01 ซะด้วย เอ้ามันใช้ speed support มัน heal แล้วมัน heal แล้ว
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
นี่ฮิวเหรอเจอซาคุกระโดดเตะ ซาคุ kick จวงเอาให้ stun ไปครับ เอ้า เรียบร้อยเหลือตัวม่วงตัวหนึ่งเหรอ
これ以上やらせるか。
อัมโรบอกเดี๋ยวผมปิดงานเองครับ
こいつ。
EX スキルの発動を確認。
อ่ะเรียบร้อยนะครับ ปืนหายไปเลย <laughs> ปืนกระเด็นมาแล้ว
戦いとは二手三手先を考えて行うものだ。
อ่ะโอเคแมตช์นี้ก็ผ่านมาได้นี่ซาคุทู damage มาเป็นที่หนึ่งเลย <laughs> ตามมาด้วยยูนิคอร์นกันดั้มแล้วก็ซาคุหนึ่งนะครับนี่จะเป็นทีมซาคุอยู่แล้วเนี่ย ดีนะไม่ปั้นไอ้ซาคุหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาของชาโหยิ่งไม่งั้นนี่แบบเป็นทีมสายซาคุโดยเฉพาะไปเลย ซึ่งปกติเราก็ไม่ได้ชอบซาคุขนาดนั้น นะ โอเคเอสกันดั้มก็ damage ตกต่ำมากเลยใน arena ตอนเนี้ย คือแทบจะยิงใครไม่ทันอ่ะคือยิงไม่ได้หน่อยหนึ่งตายซะก่อน <laughs> โอเคซาคุทูก็ยังหลบหลีกได้อย่างดีๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คืออะไรอ๋อเลือดที่เหลืออยู่ โอเค อ่ะก็จบมาอีก1วันนะครับเหลืออีก2วันเนอะคือถ้าเจอทีมแบบ พลังใกล้ๆกันนะ <laughs> ยังพอสู้ได้นะแต่ว่าหลังๆเนี่ยจะมีแบบทีมที่หลุดไปค่อนข้างเยอะนะแบบเนี้ย แบบ5ดาวยกทั้งแผงเงี้ยสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับส่วนไอ้หมอเนี่ยคิดว่ามันจริงๆเขาต้องได้ที่1แล้วนะ <laughs> เพราะว่าไปโดนแบบเหมือนคนที่เล่น ตุกติกแค่นั้นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวพวกนั้นก็โดนแบนเพราะว่ารอบเนี้ยเขามีแบบ เขาเรียกอะไรนะพีเรียดในการจัดการด้วยนี่เห็นเขาประกาศไว้นะในประกาศนะครับ อ่ะแมตช์นี้ชนะไป1ชนะไป5นะครับแล้วก็แพ้ไป1ทีมเนาะก็คือทีมอันดับ2 GRNDD Mood นะครับ ส่วนทีมที่มาบุกเราวันนี้ มีกี่ทีมนะ วันที่1นะ อันนี้30คือเมื่อวาน 30เมื่อวาน <laughs> อ้าวเมื่อวานเขาก็มาตีเรา พี่ครับ จะตีอะไรกันขนาดนั้น ตีซ้ำไปซ้ำมาจนหลอน <laughs> วันนี้เพิ่งมีคนมาตีเราไป2แมตช์นะครับ มีเราแพ้ไปแมตช์หนึ่งด้วย โอ้ชิกิทำไม 250,000เนี่ย นะอูซาคุเราอุตส่าห์ตีเป็นแสนนะ แต่ว่าน่าจะไปติดตัวอื่นเขา damage ไปเข้าตรงไหนวะออกไปเข้า full armor หมดเขาเอา full armor มาบล็อก เนาะแล้วก็ทีมนี้ พลัง 1,500,000 เขาเจอเราเขาคงเหนื่อยๆ <laughs> โอเค ก็เหมือนกับที่เราไปเจอทีมโหดๆนั่นแหละนะครับ เอาล่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ